สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการ log out Gmail ของเราที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับ สมมติว่าเรามีแท็บเล็ตอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ เราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยแล้วก็มีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่งเราก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน เราเอาเมลเนี่ยไปล็อกอินใช่ไหมทีนี้เวลาเราจะเปลี่ยนรหัสผ่านเมลเราในเครื่องที่เราใช้หลักอยู่เนี่ยหรือว่าจะเปลี่ยนรหัสผ่านไม่ว่าจะ ลบเมลลบเพิ่มเมลสำรองมันจะถามหารหัสที่มันจะเด้งโชว์อีกเครื่องหนึ่งนึกภาพออกไหมครับผมก็จะอธิบายยังไงดีสมมติว่าเราจะเปลี่ยนรหัสผ่านมันจะเด้งความปลอดภัยไปอีกเครื่องหนึ่งบอกว่า ให้กดหมายเลขเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยอยู่ในแท็บเล็ต อย่างเงี้ยมันเราจะทำให้เรารำคาญที่เราต้องการ log out ออกนะครับผมผมเราอยากใช้เมลเนี่ยเครื่องเดียวเราจะทำยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องสำรองให้ผมด้วยนะครับผมลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ไปที่หน้าช่องผมเลยนะครับโอเคนะครับจะมีวิธีการทำยังไงไปชมกันเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับผมอันนี้เป็น Android นะครับผมเอา Android ทำนะ โอเคทีนี้เราอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วให้เราไปที่เมลของเรานะครับเมลของเราอยู่ตรงไหนให้ไปตรงนั้นนะครับผมแอปพลิเคชันเมลแบบนี้นะครับก็กดเข้าไปได้เลยตึ้ง นะ ทีนี้นะครับก็อยู่ที่เมลหลักของเราแล้วนะก็ให้เราไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับรูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับผมกดไปเลยตึ้งนะครับผมมันก็จะโชว์เมลของเรามา ทั้งหมดที่เรามีนะครับผมทีนี้เมลหลักของเราก็คืออันบนนะครับผมเราก็ไปที่การจัดการบัญชี Google นะครับผมตรงนี้เลยบัญชี Google ตรงนี้นะกดเลยตึ้ง มันก็จะเด้งมาหน้านี้ใช่ไหมครับทีนี้ให้เราไปเลือกอความความปลอดภัยนะความปลอดภัย หัวข้อความปลอดภัยข้างบนเนี่ยเนี่ยตรงนี้อ่าก็ทำการกดเข้าไปเลยนะครับผม ตึ้งอ่า ทีนี้นะครับมันก็จะบอกว่าทั้งรหัสผ่านเลยแบบยืนยันสองชั้นก็เปิดอยู่มันจะบอกทุกอย่างเลยนะครับความปลอดภัยของเรานะครับผม แล้วก็ให้เราเลื่อนไปที่เอ่อตรงนี้ เอ่ออันนี้ log in log out เกมนะ อ่าตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้หัวข้อนี้หัวข้อนี้นะครับผม อุปกรณ์ของคุณนะครับขณะนี้คุณมีการลงชื่อเข้าใช้ Google ในอุปกรณ์เหล่านี้นะครับผมให้เราทำการกดเข้าไปเลยกดตรงนี้พื้นที่พื้นที่ตรงนี้ตึ้งอ่า มันก็จะเด้งเข้ามาว่าเราล็อกอินเครื่องไหนบ้างอ่ะสำหรับ Windows นะ Windows ผมก็ล็อกอินใน พี ซี แล้วก็แล็ปท็อปของผมนะครับในโน้ตบุ๊กแล้วก็ iPad ด้วยนะครับ iPad เครื่องนี้ที่ผมใช้ผมก็ล็อกอินด้วยอันนี้เหมือนกันนะครับผมผมก็ลงชื่อเข้าใช้เหมือนกันนะครับผม ทีนี้ผมที่ผมจะเอาออกเนี่ยก็คือผมจะเอาออกจากไอ้นี่ อ่า Galaxy Tab A ที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็ให้เราทำการติ๊กเข้าไปเลยนะครับ อ่า Samsung Galaxy Tab A นะครับผมก็ลงชื่อเข้าใช้ครั้งแรกวันที่ สิบห้า กันยาหกสองใช่ไหมทีนี้เราทำการกดออกจากระบบตรงนี้เลยนะครับผมกดเลยนะครับตึ้ง อ่าออกจากระบบใน Galaxy ใช่ไหมอ่า Galaxy Tab A ใช่ไหมการดำเนินการนี้จะนำสิทธิ์การเข้าถึง Google ออกจากอุปกรณ์นะครับผมนะ โอเคนำออกเลยนะครับผมตึ้ง ก็เสร็จสิ้นแล้ว แอปต่างๆยังมีสิทธิ์เข้าถึงอยู่อะไรมันก็จะบอกเราพวกนี้ครับผมก็กดตกลงได้เลยตึ้ง อ่ะทีนี้นะครับแท็บเล็ตเครื่องนั้นน่ะจะไม่มีสิทธิ์เข้าแล้วก็จะเด้งออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า มันก็จะมีที่ผมล็อกอินไว้เยอะอยู่นะครับมันเป็น โปรแกรมจำลอง Android ในคอมนะครับผมนะถ้าผม logout ออกเนี่ยก็ แบบว่า มันจะได้ logout login ใหม่นะแต่ว่าแท็บแท็บเล็ตเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วนะผมเอาไว้แต่ห้องเอาไว้ดูบอลอย่างเดียวทีนี้เวลาผมจะทำจะทำธุระอะไรในมือถือผมเนี่ยมันจะเด้งไปแท็บเล็ตอย่างเดียวเลยจะให้ยืนยันในแท็บเล็ตอย่างเดียวทีนี้ผมก็เกิดแบบมันไม่สะดวกก็เลยทำการ logout ออกไปเลยดีกว่านะครับผมก็มีประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการ logout ออกจาก ระบบนะครับผมนะใครมี อุปกรณ์หลายๆอย่างแล้วก็ล็อกอินด้วยเมลเดียวนะครับมันก็จะให้ยืนยันหลายขั้นตอนแบบนี้เราซึ่งเราไม่สะดวกเราใช้ในเครื่องเดียวดีกว่าอ่าก็มีวิธีการ logout อีเมลออกจากอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้ก็มีวิธีการทำแบบนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่า ใครทำแล้วไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ผมอ่านด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ชมด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ